ในข้อที่13นะครับเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่ง ฐานยาว10นะฐานยาว10เซนนะครับ แล้วก็สูง6เซน นะครับถ้าเพิ่มความยาวฐานไปอีก2เซน จาก10เพิ่มไป2ก็เป็น12เซนรูปใหม่ ฐานจะเป็น12เซน นะครับแล้วเพิ่มความสูงไปอีก1เซนรูปเดิมสูง6เซนเพิ่มไปอีก1เซนรูปใหม่ก็จะสูง7เซน นะครับ เด็กๆจะเห็นว่าฐานก็เยอะขึ้นฐานก็เพิ่มขึ้นสูงก็เพิ่มขึ้น พื้นที่จึงเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอย่างหนึ่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งลด ไม่แน่แล้วพื้นที่อาจจะเพิ่มหรือลดก็ได้ใช่ไหม แต่คราวนี้ทั้งสองอย่างเพิ่มหมดเลย พื้นที่เพิ่มแน่ๆเขาอยากรู้ว่าพื้นที่เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เราก็มาคำนวณพื้นที่รูปเดิมก่อน พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานรูปเดิม ฐานคูณสูง ฐาน10เซนสูง6เซน พื้นที่ต้องหน่วยเป็นตารางเซน งั้นพื้นที่ของรูปเดิมคือ60ตารางเซน แล้วก็มาคำนวณพื้นที่ของรูปใหม่ สูตรก็ฐานคูณสูงเหมือนเดิมนะ ฐาน12สูง7ก็84คำถามพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เอาส่วนที่เพิ่มเอาพื้นที่ส่วนที่เพิ่มก่อน เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่เพิ่ม ก็จะเป็น84ลบ60 24ตารางเซน ตอบครูก่อนเด็กๆมันเพิ่มขึ้นมาจาก60หรือมันเพิ่มขึ้นมาจาก84
มาจาก60
จึงต้องเทียบกับ60โอเคไหมครับจึงต้องเทียบกับ60จึงต้องเทียบกับค่าเดิมครับ นะ เพิ่มขึ้นมาจาก พื้นที่เดิม60 งั้นจึงต้องเทียบกับพื้นที่เดิมนะครับ งั้นพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็เอาพื้นที่ส่วนที่เพิ่ม เอาไปเทียบกับพื้นที่เดิม แล้วคูณ 100% พื้นที่ส่วนที่เพิ่ม 24 เทียบกับพื้นที่เดิม 60 แล้วคูณ 100% 23 25 3ไปตัด24ได้8 8 5ได้40พื้นที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ 40% 40% ของพื้นที่เดิมครับพื้นที่ส่วนที่เพิ่ม คือ 40% ของพื้นที่เดิม นะเพราะเพิ่มลดมันเทียบกับค่าเดิมนะครับ นะที่บอกว่าพื้นที่เพิ่ม 40% เนี่ยความหมายก็คือ พื้นที่มันเพิ่ม 40% ของพื้นที่เดิม นะเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนให้นะ